สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ก็ เอาเบ็ดโฟมมาจัด น้องนี่ครับผม น้องส่งน้องปลาผือหกหกนี่แหละ หลังจากเอาเบ็ดขั้นมาใส่แล้วเนาะครับ ก็เลยว่า สิเอาเบ็ดปอมเบ็ดโฟมมาหยอดลองเบิงกับเหยื่อใส่เดือนครับได้ใส่เดือนมาเหมือนนี้มาจัดให้ครับพี่น้องเอมาเบิงน้ำกันว่าเบ็ดโฟม สิเป็นจังใดเนาะ <laughs> เพราะว่าเบ็ดปักมันปักยากเนาะมันหก ก็เลยเอาเบ็ดโฟมมาหยอด มื้อนี้เขาสิหยอดไปน้ำปลาเนี่ยแหละครับผม น้องนี่เบิ่งกันครับว่า เบ็ดโฟมเขาสิเด็ดบ่ มันมันต้องแก่ครับพี่น้อง <laughs> เพราะเบ็ดคันมาแล้วมัน มัน มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันบ่มันบ่ปานใดครับพี่น้องต้องลองเบ็ดโฟมไปครับ ลุยกันครับ หยอดลงไปเลยพี่น้อง หญ้าหลายหลายครับ <laughs> หญ้าหลายพึ่งโลพึ่งกัน ห้องไหนมีช่องหยอดได้หยอดเลยครับ เบิ่งความหนาของหญ้า <laughs> คล้องป่าคล้องอย่างน้อเนี่ย หยอดไปน้ำปลาเลยครับมันนี่ หยอดไปน้ำปลานี่แหละพี่น้อง พี่น้องทิ่มลงไปลึกๆเลย เบิ่งกันหลังนี้จะไปหอดใส่ ปลาบ่อนมีบ่อนใส่เนาะ บุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่นี่ มันยังอยู่เด้ เออ เออแต่มันใส่ยากหก ใส่ไปหลวด แต่ว่า หญ้ามันหลาย ใส่ตะโดนแล้ว เออแม่นอยู่บ่ใส่เร็วกับบ่ได้คือว่าแล้ว หายาก ท้องมัน นี่ครับเซียนดี ดักหนูแล้วล่ะบ่ เป็นตามีอยู่แม่นบ่ เออมันมีอยู่แต่ว่า จะใส่ยากจังหน่อย อืม อ่ะพี่น้องที่ทิ้งท้ายไปโดยบรรยากาศตะเวนกำลังตกดินนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไปเรื่อยๆก่อน ใส่ไปเรื่อยกันครับพี่น้องเดี๋ยวสิบ่เลี้ยว <laughs> สิกลับก่อน สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม อ่ะครับผมเช้านี่ก็มาลุ้นเบ็ดกันครับ เบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮาสิเป็นจังไดเนาะครับนี่ครับผมบรรยากาศหนองเนาะตอนเช้าๆ อากาศดีๆครับสิเย็นๆจังหน่อยตอนเช้ามีหมอกจักหน่อย เบ็ดสิบเป็นจังไดครับพี่น้องเหยื่อไส้เดือนเอาเบ็ดโฟมมาใส่ลองเบิ่งแล้ว ลุ้นกันครับสิคือบ่ ปลาบ่ออกมาครับผมปลามันอยู่ในในในป่าผือ นี่ครับผมทั้งนอกคนกวนครับพี่น้องข้างนอกคนสิกวนหลายเพราะว่า ส่วนใหญ่เพิ่นมาหายำหาสอนเนาะ บ่ค่อยออกมาปานใด อ่ะเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ โอ้ย หลังนี่คือลอยลงไป ลอยลงไปลึกเถอะพี่น้อง โอ้ โอ้ย ปลาไหลโอ้ ตัวงามเลยบัดนี้ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง นี่ครับผม หลังแรกเข้างามๆเลย โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้องตัวนี้ สวยๆ อืม หลังแรกแหกหมานครับ ขอเก็บก่อนครับ อันนี้เป็นยังไงครับ โอ้ย หลังนี้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก นี่ โอ้ ถือต่อเนื่องเลย ถือบ่หนูสรุป
ตัวเดียว
โอ้ ในการอยู่ตัวเนี่ย <laughs> ใส่ทิมไปอีก
ใส่เสื้อหันแล้ว
เออ
มัน
มันแมนมันหกมัน มันอยากใส่ยากจังหน่อย
มันเต้นแปรรวด
นี่แหละครับผมวิธีแบบบานๆอ่ะ ทางนั้นเป็นดักหนูนะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตัวหนึ่งมาเนี่ยดักเลาะนี่ เลาะไอ้ขางน้ำหิมน้องนี่ ตรงนี้เขาเคยมาใส่อยู่ตอนนั้นมาใส่กับ หลานเตยเนาะครับก็ได้อยู่ ตัวหนึ่ง กับพวกหนูตองขาวหนูยังเนี่ย นี่เป็นเนี่ยครับมาใส่ บอกว่าสิใส่ถิ่มไว้สักสามสี่สี่หมื่นละใส่ถิ่มไว้ครับหนูเทื่อมัน มือแรกๆไม่ค่อยเรียนเนาะ อ่ะรุ่นเบ็ดกันต่อครับอันนี้ โอ้ยพี่น้อง สองหลังติดเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เออ เอาหลังนี้บ่ถือแล้ว <laughs> คิดจังได้ยินเสียงดินพี่น้อง โอ้ย ปลาคอไหม เอาแต้มสามปลาคอครับ ตัวบ่ใหญ่เว้ย ครับผมบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานะครับพี่น้องหาอยู่หากินต่างคนก็ต่างหาอยู่หากินนะครับพี่น้อง หาน้ำน้องแน่น้ำโคกแน่ <laughs> นั่นก็นี่ครับ เขาเจ้าใส่หนูเหรอนี่แหละได้ตัวหนึ่ง พอได้อยู่ได้กินนะครับผมวิธีแบบบ้านๆเฮา เฮาก็อยู่ในหนองนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ พี่น้องมันโฟมผมมันคิดจมลงไปแน่ทุกคน จมคักจมเนี่ยใช่ละ พูดครับผม เอาเบิ่งกัน จมจังเสียง เทือบปลาไหลได้พี่น้อง โอ้อีหลีครับ นี่ครับผมปลาไหลอีหลี ตัวปลาใหญ่ สู่ตัวแรกบ่ได้ครับแต่ว่าก็โอ้ย อ่ะในการอยู่ครับ หลังนี้เป็นจังไดโอ้ย ดึงลงไปเลิกแท้ บ่มีครับ ดึงลงไปเลิกอยู่แต่บ่มี นี่ครับผมตะเวนท่านได้ขึ้นมาอยู่เด้อพี่น้อง ตะเวนท่านได้ขึ้นอยู่เพราะว่า ออกมาเสาครับพี่น้อง ออกมาเสา ออกมาเสาอยู่ หลังนี้เป็นจังไดครับ โอ้โอ้ ตึงๆอยู่ได้ครับเดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้ นี่ครับผม ปลาคอ โอ้ เป็นสาง หลังนี้จมอีกแล้วครับนี่ครับผม จมอีกแล้วหลังนี้ก็ได้ จมยังสี่ส่วนใหญ่ปลาไหลนะครับพี่น้อง โอ้ งานอีหลีครับ ครับผมปลาไหล ปลาไหลปลาไหลครับ อ่าผมเก็บก่อนครับ ตะเว้นกำลังขึ้นพี่น้อง เว้นกำลังขึ้นมานะครับสาดแสงตอนเช้า เบ็ดต่อ <laughs> หลังนี้นิ่งครับ น้องหง่องก็ลึกด้วยพี่น้อง <laughs> ยางยางไปยางมาเตือตกหลุมบุ่มเลยเด้ พื้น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 บ่ทอกัน โอ้ ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง วานมันบ่ถึกอื้อหือปลาดุกไหม เดี๋ยว มันครับ ตรงงามเด้ ปลาดุกตัวตัวที่เท่าไหร่ล่ะตัวที่สองปลาดุก เบ็ดโฟมเขาได้การอยู่ครับเบ็ดโฟม หลังหลังนั้นมีดึงคือกันนะครับ เอียงนะครับเอียง ฟอมเอียงโฟมเอียงนะ หลากเขาปลาดีดี พุ่นนะครับพุ่นอยู่ในในพุ่น ลากเขาไปในพุ่น ลากมาไหนแท้ เอาพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ปลาดุก ไม่ตายมันตายนะพี่น้องมกเท่านั้นแล้วเนี่ย ปลาดุกตรงงามอยู่ครับ โอ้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  เด็กการเด็กการอยู่ครับ โอ้กินดีอยู่ได้พี่น้องกินดีอยู่ นี่พอถือครับ นี่ครับ น้องเขาใส่น้ำปลาผือเลยเหมือนนี้ โอ้ย หลังนี้ป้อมเอียงครับ ป้อมเอียง ป้อมเอียงเอียง ป้อมเอียงเอียง บ่ถือครับขอหยาซื้อ มีดึงด้วยครับมีดึงโอ้ พี่น้อง ปลาดุกอีกละ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เออไม้นี่ปลาดุกหลายไปพี่น้อง ปลาดุกหลายอยู่ไม้นี่ ตัวนี้ก็ บ่ใหญ่ปานใดครับเก็บครับ หลังนี้เป็นจังไดครับ ไม้นี่ถือว่าปลาดุกหลายได้ครับ ดุกหลาย ของอย่างน้อยบัดนี้ ยังมีของพี่น้อง โอ้ ปลาดุกอีกล่ะ ปลาดุกไหม เอาอีกแล้วครับ บ่ค่อยยั่งไปเบ็ดโฟม งามอยู่ครับตัวนี้เก็บครับ โอ้พี่น้อง เหตุการณ์อยู่ครับ เบ็ดโฟมเฮาเบิ่งครับพี่น้องหยามหลายแห่ง เจ้ามันยำมันเด็ดหยาแตก เออ คือดึงคือบ่มีหยังพี่น้อง ว่ามันป่าแม่ <laughs> มิแต่หยา โอ้ยหนักหนักหนักอยู่ครับพี่น้องหนักอยู่ เออ บอกแล้วไม้นี้มันต้องเจอเบ็ดโฟม ดึงอีกแล้วครับ ไม่ยังล่ะฮะนี่ คือเป็นแนวนี้ ปลาดุกครับ ไม่ยังกัด เต่าบ่ <laughs> เหลือแต่หัวครับตัวนี้เอาบ่ได้ โอ้ ไปหยากจังหน่อยนะครับเพราะว่าหยากมันมาส่วนมายำมันแตกมัน กว่าขาครับ <laughs> ทกบ่ขึ้น หญ้าเริ่มเน่าละ หญ้าเริ่มเน่าแล้ว เออ นี่ไม่ดึงอยู่ได้ครับเหมือนกันนะ เออ ปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาดุกสุดยอดเลย ไหล โอ้พี่น้องอีกแล้วครับผมปลาดุกอีกแล้ว โอ้ปลาดุกแม่ ดุกเมื่อไหร่เนี่ย ตายมันอยากตายครับพี่น้องหยามันหยามันเน่า ถือแล้วบ่ค่อยยั่ง โอ้ เบิ่งครับหญ้าเน่า เพราะว่าเขาเจ้ามาสอนมาหยัง ปลาถือดีอยู่ครับ ปลาดุกไหม มันบ่ค่อยยั่งซะเด้อเดี๋ยวนี้ อุ้ย บ่ถือครับ ครับ โอ้ ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยมีแต่ปลาดุกบัดนี่ หลายแห่ง หมายปลาดุกตัวนี้ ดงดงดงปลาหนวดครับ ดงปลาหนวดครับพี่น้องโอ้โอ้โอ้ ก็ถือครับ ปลาเข็งครับ ผมก็เห็นปลาเข็ง เบิ่งกันนะครับพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้ปลาดุกจักตัว ปลาดุกหลายแห้ง เพราะว่าหญ้ามันเขาเอิ้นหญ้ามันเน่านะครับพี่น้องหญ้ามันแบบอันนี้ปลามันบ่ค่อยยั่งปานใด เบ็ดโฟมปลาบ่ค่อยยั่งหญ้าเน่า อืมตึงอีกแล้วครับตึงอีกแล้ว ตึงตึงตึง โอ้ นี่ปลาไหลครับ นี่เป็นปลาไหล อู้ ถือดีแห้งครับพี่น้องเบ็ดโฟม นี่แหละครับ แก้มือให้แล้วเบ็ดโฟม โอ้ย โอ้ ปลานี่คือมาอยู่โคกครับพี่น้อง เบิ้งครับผม ปลาดุก อู้ คือมาเชิงเทิง เบ็ดอยู่ลุ่มนี่ครับผมปลาอยู่เทิง นี่ครับผม ดิ้นขึ้นมาขาดอยู่จริงๆเลย สุดยอด โอ้ย ครับผม ปลาดุกโอ้ยงามๆนกบ่นี่จิก <laughs> เอาเอาเอาพี่น้อง ดงปลาดุกอีหลี โอ้ย ปลาดุก ปลาดุกแบบ สุดยอดอีหลีครับ หลังนี้เป็นจังไดครับ บ่มีครับพี่น้อง หลุดคือ นะครับพี่น้องเบ็ดเฮาเบิดแล้วครับนี่แหละครับหมาย หมายกับเป็นประมาณนี้เนาะครับ นี่แหละครับพี่น้องผลงานเบ็ดโฟมเฮา ทั้งหมดจักโตวะสิบหกโตพี่น้อง สิบหกโต ปลาไหลสี่ปลาดุกเก้าปลาคอสองปลาเข็งตัวหนึ่งครับ มีปลาไหลใหญ่มานำตัวหนึ่ง ดงปลาดุกอีหลีครับปลาดุกหลายแห้ง สุดยอดครับ อ่ะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาลุ้นเบ็ดนำกันนะครับเบ็ดโฟมเฮา หนัก <laughs> หนักอึ้งตึง เบ็ดโฟมนี่ ไม้ของหกนี่บ่ผิดหวังครับพี่น้องหลังจากเอาเบ็ดปักมาใส่แหละมันบ่คือเนาะจัดเบ็ดโฟมเลย โอ้ดงปลาดุกอีหลี ปลาดุกนี่กินดีแห้ง <laughs> ได้หลายเติบอยู่ครับมื้อนี้การนี้ครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับหาอยู่หากิน ตาม ภาษาคนบ้านนอกเฮานะครับพี่น้องกับ เกินกับเอาบรรยากาศแบบบ้านๆมาฝาก ต่างคนก็ต่างหาอยู่หากินนะครับผมได้หน่อยได้หลายก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับหาอยู่หากินก็มีมือมาแน่บ่มาแน่เป็นเรื่องธรรมชาติครับพี่น้องนี่คือการ หาอยู่หากินวิธีแบบบ้านๆวิถีชีวิตเฮาอีหลีนะครับพี่น้องก็ เขาเอิ่นได้บ่มีไผหากินแล้วหมานคู่มือหรือว่าบ่หมานคู่มือมันก็สิมีมือหมานแน่บ่หมานแน่นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับอ่ะฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผม จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ